สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นกก็จะมาไขข้อข้องใจของเพื่อนๆนะคะในกรณีที่เราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุแล้วแต่เราไม่มีใบขับขี่เราจะสามารถเบิกเคลมกับบริษัทประกันได้ไหมนะคะตอนตรงนี้นกขอแยกเป็นสองกรณีก่อนนะคะกรณีที่หนึ่งคือเราเป็นฝ่ายถูกถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยคู่กรณีหรือบริษัทประกันไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบของเราของรถเราได้เลยนะคะถึงแม้เราจะไม่เคยมีใบขับขี่มาแล้วก็ตามนะคะส่วนกรณีที่สองกรณีเราเป็นฝ่ายผิดนะคะก็กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยบริษัทประกันเราจะรับผิดชอบคู่กรณีนะคะทั้ง ตุความเสียหายเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของคู่กรณีและบุคคลภายนอกทั้งหมดนะคะแต่จะปฏิเสธความรับผิดชอบความเสียหายของรถเรานะคะซึ่งตรงนี้บริษัทถือว่าเราไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อน นะคะคำว่าไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนในที่นี้หมายถึงเพื่อนๆไม่เคยไปทำใบขับขี่ไม่เคยได้รับบัตรใบขับขี่มาเลยนะคะตรงนี้แต่ถ้าเพื่อนๆเคยได้มีใบขับขี่แล้วแต่อาจจะสูญหายบัตรหมดอายุหรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดไว้นะคะตรงนี้เพื่อนๆไปหาหลักฐานนะคะเป็นสำเนา เพื่อยืนยันกับบริษัทประกันว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมีใบขับขี่มานะคะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวจริงก็ได้นะคะเอาไปยืนยันกับบริษัทประกันหลังจากนั้นบริษัทประกันก็จะต้องรับผิดชอบในความเสียหายของรถเราด้วยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าใบขับขี่ สำคัญแหละแต่ยังไม่เร่งด่วนจริงๆแล้วใบขับขี่เป็นเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนนะคะเพราะถ้าเกิดเหตุมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมายิ่งเราเป็นฝ่ายผิดด้วยเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งรับผิดชอบในส่วนความเสียหายของรถเราเนี่ยตรงนี้นกก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องมารับผิดตรงนี้นะคะเพราะว่าไหนๆเนี่ยเราก็จ่ายเท่ากับคนอื่นแล้วนะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่นะคะแล้วตรงนี้เนี่ย ในกรณีที่เราขับรถไปแล้วโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจใบขับขี่นะคะเราจะมีความผิดข้อหาผิดกฎจราจรนะคะซึ่งจะมีโทษ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทจำคุกหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไปทำใบขับขี่กันนะคะเพื่อเราจะได้ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่แล้วเรื่องของอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้อะค่ะบางทีเราระวังแต่คู่ คู่กรณีเขาไม่ได้ระวังอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆไป สอบใบขับขี่ผ่านให้กันได้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ